ปลาคือมุนกัน้
โอ เทลงโลดเทลงเลย
ตั้งหอยไว้ซื้อกับมุน เนี่ยปลามันนี่ปลาไปขายไปรวด
โอ้
นั่นมามันขายบ่บอกแต่ว่าไป
เทลงเลยเทลงเลยค่อยบ่ได้จับมันตึกตอดมือเจ้าดิ
แอน เอาไปจะกินกันได้หรอ
บ่หยาบมันปลามันบ่หลายพอ
มันบ่แม่นกิโลละแพงปลาหมู่นี่มันเขาก็ขายแต่ปลาตายแล้ว
ตั้งตั้งตั้งพี่ เออ
เอาถังมาตั้ง
เอาตั้งลงเลยเทลงเลยมาเลย
เอาเดี๋ยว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 ปลาไง
ปลาใหญ่น่ะหมูตัวใหญ่น่ะ
โอ้ เอาไปล้างน้ำ
ปลาคอไปเหมือนหล่อนแน่ไหมเนี่ย ผู้น้อยไปใหญ่เขาออกตัวปลาคอ
สวัสดีเด้อครับสบายดีเด้อพี่น้อง กำลังแต่งบอลเด้อพี่น้อง กำลังแต่งบอลเอาน้ำขึ้นเด้อ มันเป็นตะบกงานบ่ล่ะทิศ ฮะ มันเป็นตะบกงานบ่เนาะผมว่านี่นะ เหมาหนองเท่าไหร่ก็เหมาหนอง
เจ็ดร้อยเหรอ
เจ็ดร้อย
แลกกันแล้วร้อยวะ
เหมาหนองเจ็ดร้อยใจสดแล้ว
เอาเจ้าจะได้กิน
ใส่เนาะสานี่สิสา
นี่แล้ว
<laughs> เหมาหนอง เหมาหนองเจ็ดร้อยวะนะพี่น้อง
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
รุ่นเลิกแต่รุ่นเหมาหนองเจ็ดร้อยเพิ่นเหมาหนองเจ็ดร้อยว่าซั่นนี่
ปุ่มบ่ดิ
คุ้มค่าบ่เจ็ดร้อย
มัดไม่พร้อมนี่เราไปถึงแบบบนทานมันนะ ถ้าพี่กายมันเต้าเขาจะนำ
เป็นตาได้บ่เป็นตาได้บ่
มึงจะไปไปอย่างนั้น อยู่หมองกองท่าน
เป็นตาได้บ่เลย
ไอ้สายสาย
โอ้ กำลังใจหลายอยู่ดอกเหมาสาเจ็ดร้อยก็ได้ เหมาหนองเจ็ดร้อยก็ได้ กำลังใจหลายอยู่
พอๆกันนี้
ถ้าบ่มีปลายินดีขึ้นเงินให้บ่เด้
เขาทีเดียว เขาอยู่แต่ว่า
เอามันคือบ่ออก
ปิดปิดที่เชียงไว้ก่อนนะปิดเชียงไว้ก่อน
บ่เปียดดอกบ่เปียดดอกบ่เปียดบ่เปียด
ปิดเชียงไว้ก่อนปิดเชียงไว้ก่อน มันไปได้
บ่เปียด
ยามันหลุดนะยามันหลุดนะ
บ่หลุดบ่หลุด ผ่อนลงผ่อนลงผ่อนลง
เนี่ยยามันหลุดนะเนี่ย
ผ่อนลงเออผ่อนลงได้ได้ทำนี่ละเออโอเคโอเค เข้าเดียวกับบกเข้าเดียวกับบกเข้าเดียวกับบกมันบ่เลิกนะไอ้นั่นพงหวังสั่นละ โอ้เป็นแต่ได้กินถึงบัด
ความครับ
เดี๋ยว ก้นบ่อละบัดก้นน้องละบัด คือพวกเราเห็นปลาละพี่น้อง มันสิคุ้มค่าบ่เนาะ มาเบิ่งเพิ่นซื่อดอกว่าผมก็ได้ เพิ่นว่าเพิ่นเหมาเจ็ดร้อย ไปเข็งแต่แม่ใหญ่ว่าไปเข็งซี่พี่ไปละพี่น้อง เอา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 
มานำกันครับง่ายนั่นละ
บกแล้ว
ดูกัน
เหลือหน่อยๆ
สองสอง
อย่าปัดลงกักหลาย
มันลงเหลือโพด
ลงเล็ก
มันลงเหลือโพด เออน่ะจับไปทำนั่นน่ะ ว่าหันมังหอดคอน้ำนี่ ยกกันอีก ไปหยังเป็นตาเลย เอามาใส่เป็นตากันหรอก
โอ้มีป่าโอ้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  น้ำเป็นดอกเป็นดาวเลยบัดนี้ ดึงไปใต้ปูนเด้อทิศท่านนี่ข่อยอยู่ ให้ข่อยอยู่ให้ข่อยอยู่ซะท่าน
ไปเลยไปเลยเรื่องยังวันยังวัน หัวเราอัน ตั้งได้ฮะ เอา กระตั้งแกน้ำไปได้หัวจะไปจับเลย ตาย
บ่บ่จับเอารถจับเอารถจับเอารถจับมาเจ้าเอาเจ้าตมมาทางนี้เจ้าตมมาทางนี้มันสิถือกล้องมันสิถือกล้อง
หอยมาหลายเลย ว่าปลาสลิดนี่นะแม่ใหญ่วะ
พอแล้วแบจับตะก้อนพอแล้วจับตะก้อน เอาใส่ขู่เลยเอาใส่ขู่ถังอ่ะนะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้กระทั่งไม่เนาะ มันมันตายนี่เบียร์เด้อ ผีนำเศร้ากับผีมาหน่อยเนาะจับปลา เอาเบียร์ เดี๋ยวที่ไปดิเด้อ กูจะล้างให้ มันตายเนี่ยมึงว่าไปล้างน้ำอ่ะ เอามาเตี้ยได้นี่ ไปให้กูตัดกูไปล้างให้ จับจุดตายเลยเดี๋ยว อีกอย่างเสียกูเจ็บมีมันด้วยกู
อ่าจับจับปลาจับปลาเลย มันจะหมดก่อนต้มก่อน
เกี้ยวเกี้ยวอย่าไปเลยนะลูกปลาดุกถึกปลาดุก
โอ้บอกว่าหอยได้ไปรถเจ้าไปเย็นแดดเจ้าอ่ะ
ยังไงอยู่ได้หรอ เห็นลอยอ่ะ
โอ้ โอ้โอ้มีตัวใหญ่เหรอพูดละพูดละ คือว่าจับเขากระสั่งของมันแล้วแล้วรถ ฮะ
เขาก็ทั้งล่างยังดีเราจับมา
จับเขากระสั่งเลยยังก็บ่ได้จับหลายเที่ยแต่ปลามุ้ยใหญ่มื้อนี่
ไหลดิปลาไหลดิมันได้ตมมันดิ
เออ
ปลาอยู่ในตม ค่อยๆงุ้มเอาไม้ขึ้นน้ำเอาไม้ขึ้นน้ำ ไว้แล้วไม้ขึ้นน้ำมันจะแจ้ง
โอ้โอ้ เอาเอาเอา
นั่นน่ะตัวนี้ก็
น่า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 ปลาคอใหญ่อะ
ได้ได้ ได้
เฮ้ย
เรื่องน้อย
โอ้สองมือเดี๋ยวโอ้ยจับปลาสองมือเก่งนะเจ้าเนาะเออเอานั่นนั่นนั่นนะ
สองมือบ่ได้
จับปลาสองมือโอ้ปลาคอเนาะ นะปลาคอสองตัวเดี๋ยวก็คุ้มแล้วตัว เหมาสาเจ็ดร้อยไป
ไม่คุ้มแล้ว
เออ คุ้มแล้วเด้อเนี่ย
นี่เดี๋ยว
เหมา
บ่มาเด่นมีแต่เสียม
มีกับมือเลย
แต่ปะโถ
ที่แรก ที่แรกเราว่าจะมาถา ออกแบบจากโง่ดิ ก็ได้ไปปิ้งมา
เอ๊ะอันนี้
ใครอยู่ นั่นล่ะนั่นรองนั่นก็ได้กิน
ว่าได้กินอยู่
แต่แม่งามเด้อ
งาม
ป่านนี้ นี่แต่แม่งามนี่ไปยาก ต้องตรงคุยเนาะ
เออมันมีอยู่มาเห็นมันก่อน ตกลงเรื่องเสียงเนี่ย
เอาหัวมันลง
ไปคอยก็ไปอย่างนี้
เออ
แต่ไปอย่างนี้ไปยังก็ดี
เมาสาก็ได้ปลาหลายได้บัด ตัวใหญ่ๆตึงๆอยู่แต่ว่า ระหว่างเจ็ดร้อยกับได้ปลามันสิกำเครื่องกันพอดีอยู่เด้อ
มาเนี่ยปั๊บเนี่ย
<laughs> เส้นยาแดงมาแปดเทีย เส้นยาแดงมาแปดสูสีละเออบ่ได้บ่ได้ราคาน้ำมันละเด้อเนี่ย
เออว่าแต่การสูบ
เออก็ได้ปลาคอใหญ่อีกสองตัวนี่คืออยู่เสเส โอ้ปลาดุกเหลียวอีกไม่เลยเนี่ยเอามาจับไปไข่บ้างเนี่ยนะเดี๋ยวเอาใกล้ๆไหม เดี๋ยว
บ่ได้ทิ้งบ่ได้
เดี๋ยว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 
ทิ้งกับทิ้งมันเดี๋ยวเขาห้อย
โอ้เหลียวอีกไหมโอ้สุดยอดเออคุ้ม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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
เรียนเขามาดิตะเลียน
เออคัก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 
ตัวนั่นล่ะ
มันอยู่ในหันละข่อยว่ามันบ่ทันขึ้นมาซื้อมืออนปลาดุกก็ได้
นั่งมือดีเรา
เดี๋ยวมันเรียนเขามาเขาแบบนี้
ใส่ใส่ปลาคอใหญ่ใส่
เรียนเขามา
มาช่วยเด้อช่วยเด้อ ช่วยเด้อ เลยคุ้มเลยอันนี้คุ้มเลย
เออปลาดุกกับปลาคอน่ะเรียนแม่นอยู่ไหมนั่นน่ะซ้ำดำมีดนะ ยุดสนไม้พอดีน่ะยุดปลายไม้เห็นไหม นั่นยุดปลายไม้อยู่หน้าเจ้าน่ะเห็นไหมอยู่หน้าเจ้าไหมตาย ยุดปลายไม้ได้น่ะ เออนั่นละนั่นละปลาคอ นั่นละ
ว่าเบี้ยอยู่หลัง
เด้อพี่น้องเมาสะ ได้ปลาคอใหญ่สามไร่แล้วเด้อปลาดุกอีก ปลานิ่นอีก ปลาเข็งซี่พี่อีกก็ถือว่าคุ้มละสูเส้นยาแดงผ้าแปดที่เพิ่นว่าละแล้วว่าเจ็ดร้อย
มีกูละ
เมาหนองสะสาบาง
มันจะได้หุ่นน้ำหมกเบี้ย
เดี๋ยวโจกเงินคุณ
เด้อพี่น้องเด้อพามาม่วนซื่นโฮแซวเหมาหนองสระเจ็ดร้อย กะสิพอประมาณนี้แหละเด้อพี่น้องเด้อ ปลากะสิมีซ้ำพี่น้องได้เห็นนั่นล่ะ
เปลี่ยนน้ำ ไปล้าง
หรืออาจมันสิม่วนตมอยู่ก็บ่รู้จักละ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณขอบคุณที่เขามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ
นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ใดต้องการ ขายบอกเลยเนาะที่เหลือบัดนี้
เอาปลาสลิดเก่าที่ล่ะ
โอ้วันอาทิตย์เนาะ
เขาสั่งมาได้หรอ